นี่อย่าเข้ามานะ
ชอบนอกสถานที่ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก ไม่อย่างนั้นนะ พี่พามาตั้งนานแล้ว <laughs> หมดทางหนีแล้วสินะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย โอ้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  โอ้ โอ้
พี่อาร์ตเป็นไงบ้าง
ไม่มีเรือเลยพราวเกาะไข่หงทั้งอยู่ไกลแล้วก็ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวด้วยก็เลยไม่มีเรือโดยสาร คงต้องจ้างกันไปเองแล้วแหละ ไป
ไม่ไกลไม่ไกลเกาะไหนๆก็ไปไม่ยากเกาะหมูเกาะหมากเกาะชนัก สมเชยเพอเปย ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านครับไม่ทราบว่าทั้งสองท่านจะไปเที่ยวเกาะไหนครับ
เกาะไข่หงไปไหมครับ
เกาะไก่หง บอกตรงๆไม่มีที่เที่ยว ครับอันตรายอย่าไปเลยครับ
เราจะไปตามหาคนนะคะ
ตามหาคน
พี่พอจะเคยเห็นคนนี้ไหมคะ
ไม่เคยเห็นครับ เขาเป็นใครครับ
เป็นเพื่อนนะคะ
เหรอครับ
ตั้งแต่ ไป
พอแล้วพอแล้ว
ทำอะไรฉันเลย
เดี๋ยวมันก็ตายกันพอดี
ฉันฉันกลัวแล้วนะฉันกลัวแล้วทำอะไรฉันเลยนะ
ไง เข็ดหรือยัง จะเอาอีกไหม
ไม่ไม่ละจ้ะไม่ละจ้ะ ฉัน สาบานนะฉันจะไม่มาเหยียบเกาะนี้อีกแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ไว้ใจไม่ได้หรอกครับคุณภพเกาะเรามันเกาะใหญ่มันจะเอาเรือไปจอดไว้ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวมันก็แอบขึ้นมาบนเกาะเราอีกอย่างเงี้ยต้องเอาให้ตายมันถึงจะเลิก
เออไม่ไม่นะครับเอ้ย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 อย่าทำฉันเลย
พอพอพอ
อย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลย ฉัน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 ไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้วฉันสาบานจริงๆ ฉันฉันก็แค่รู้ว่าราคาที่ดินบนเกาะนี้มันขึ้นน่ะฉันก็เลยกะฮุบเอาไว้เองแล้วก็ไล่ชาวบ้านพวกนี้ไม่ออกไปให้หมด เอาสมองไหนคิดวะ จะไม่คิดเลยนะว่าเรื่องราวมันจะเลยเถิดขนาดนี้อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ฉันว่าแจ้งตำรวจดีกว่าค่ะ ให้กฎหมายจัดการจะได้สบายใจกันทุกฝ่าย
อย่านะอย่าอย่าอย่า แจ้งความเลยนะฉันไม่อยากติดคุกอะทำทำอะไรเลยนะ
มึงเป็นคนถิ่นนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่
งั้นมึงก็คงจะรู้ดี ว่าคนที่นี่ เขาถือสาเรื่องคำสาบานต่อหน้าคมอาวุธที่สุด ถ้ามึงยอมสาบาน ว่ามึงจะไม่ไปยุ่งกับคนบนเกาะนี้อีก กูจะปล่อยมึงไป
จ้ะจ้ะฉันยอมสาบานจ้ะฉันยอม
ดี
เนี่ยนะเกาะไข่หงส์ไม่เห็นจะมีคนเลยสักคน
<laughs> ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวคุณก็ไม่เชื่อผม
แล้วแบบนี้เนี่ยนะที่จะเป็นเศรษฐกิจพิเศษ จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแถวนี้มีเกาะอื่นอีกไหมครับ พวกเราอยากไปทุกเกาะเลย
โอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลยครับผมด้วยความยินดีครับผมจะพาคุณสองคนไปทัวร์ทั่วทุกเกาะเลยครับผม <laughs> งั้นตามผมมานะ <laughs> มาเลยครับ
เกาะใกล้สุดนี่อยู่ตรงไหนล่ะคะ
ตรงนี้เลยครับนี่ อยากไปใช่ไหมครับ
ทำไมคุณถึงไม่แจ้งความอ่ะ
ไอเดชามันยอมสาบานแล้ว ไม่จำเป็นต้องแจ้งความ คนที่นี่เชื่อถือคำสาบานมากกว่าอย่างอื่น
กลัวว่าถ้าตำรวจมาแล้วเรื่องที่กักตัวฉันไว้ที่นี่จะแตกมากกว่ามั้งคุณเอาความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านมาเสี่ยงอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะคนเห็นกับตัว
คนที่คิดจะฮุบเกาะแล้วไล่พวกชาวบ้านไปอย่างคุณไม่มีสิทธิ์มาว่าผมนะ ถึงแม้ว่าผมจะแจ้งตำรวจเรื่องไอเดชาคุณจะแน่ใจได้ไง ว่าญาติพี่น้องของมันหรือคนของมันจะไม่กลับมาล้างแค้นคนที่นี่ จบแบบนี้ดีที่สุดแล้วสำหรับทุกฝ่ายอย่ามาทำเป็นอวดรู้เลยนะ
คอยดูนะ ฉันจะหนีออกไปให้ได้เลย แล้วฉันหนีออกไปได้เมื่อไหร่ฉันจะลากคุณเข้าคุกเป็นคนแรกเลยคนเลว
คนเลว แล้วเธอดีนักหรือไงฮะฮะฮะ
ช่วยด้วยพี่คะช่วยหนูด้วยค่ะ
พี่ไม่ว่างช่วยใครหรอกค่ะ
อ้าว พี่ ไอ้บ้า คุณจะบอกว่าในเมื่อฉันหายป่วยแล้วฉันก็ต้องกลับมานอนข้างนอกเหมือนเดิมใช่ไหม
เข้าใจง่ายดีนี่
แต่นี่ฝนกำลังจะตกนะ คุณไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องเหรอ
ได้ยิน แต่ผมไม่อยากให้คุณนอนที่ห้องแม่ของ มีอะไรปะ ไอคนที่มันคิดจะฮุบเกาะ แค่มีที่ซุกหัวนอนก็ถือว่าโชคดีแค่ไหน แค่นี้นะ ฝนกำลังจะตก ผมจะรีบไปอาบน้ำ เฮ้ย เฮ้ย พิมลภา นี่
คนนี้มันบาปหนาจริงๆเลยนะฉันกำลังสวดมนต์อยู่ยังจะมากวนอีก
แล้วคุณถอดหน้าต่างห้องผมออกทำไมเนี่ยอ๋อ นี่คุณจงใจให้ฝนสาดเข้าไปในห้องใช่ไหม
คำถามนี้ไม่สร้างสรรค์เลยนะ รู้แล้วก็ถามอยู่ได้ ควรถามว่าฉันทำได้ยังไงมากกว่า
คุณก็ไปค้นเจอกล่องเครื่องมือดินี่เอาหน้าต่างไปใส่คืนอยู่นี่เลยนะ
แล้วคิดว่าฉันจะทำไหม
ผมไปนอนห้องแม่ผมก็ได้ ชิวแค่นี้ทำอะไรผมได้เลย
โอเค แต่คุณก็ต้องไปหากุญแจใหม่นะ
เฮ้ย ไปไหนฮะจะไปไหน
ถ้ายังรักกันอยู่ ถ้ายังมีใจอยู่ อยากขอร้องให้เธอ หวนมา คงไม่สายเกินไป ที่เราจะกลับมาสานความ กในใจ ของเรา